สวัสดีครับ นี่เรามาขุดหน้าดินครับหน้าดินสวยๆครับ วันนี้วิ่งอยู่ที่บ้านหนองน้ำขุ่นนะครับ นี่หน้าดินสวยงามมาก จัดไปครับใครต้องการสั่งจองได้ อันนี้เพิ่งย้ายมาลงนะครับ ในช่วงเที่ยงพอดี หลังจากที่วิ่งปักบ่อเสร็จนะครับ แล้วก็มาเอาหน้าดินต่อเลยครับ นี่เร่งงานครับเร่งงานเดี๋ยวเราจะไป ลุยงานเหมากันแล้ว นี่งานในหมู่บ้านเดี๋ยวจะพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งงานแปลงแล้ว นี่ท่านใดที่สนใจนะครับหกล้อนะครับรับเพิ่มนะครับ งานในหมู่บ้านพักไว้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าดินนะครับนี่เรามาลอกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่ นี่มี ให้ลอกอยู่อีกนะครับ ตรงนี้จะเป็น ดิน หน้าดินก็มีนะครับจะเป็นดินแบบ แบบขี้เหล็กเขาเรียกว่าขี้เหล็กนะครับ นี่ผมให้ดู นี่เอาไปเนี่ยเป็นขี้เหล็ก อันนี้เอาไป ถม ไม่ให้ แฉะไม่ให้อะไรนี่แจ๋วเลยครับนี่ เหมือนเหล็กไหลครับนี่ เขาเรียกว่าขี้เหล็ก โคกขี้เหล็ก ทีมงานสกงศูนย์ครับ นี่หรือว่าเสียศูนย์ทุนเยอะครับ ว่าไงตาสวัสดีครับ
ไปเป็นนายนาดิน
นะครับ
ไปเป็นนายนา
เอาลงไหนล่ะ
บ่จังไดดินไว้นี่แม่ลง ภาคฝ่ายนี่แม่ ภาคห้วยนี่แม่
สองร้อยห้าสิบนะครับ
ก็จะว่าไปลงให้นี่แม่จักสิบรถ
สิบรถบ่
เออ
ไป
เพราะว่า
บ่ต้องดันน้องเนาะ
บ่บ่มีรถไถดันบ่บ่ต้องดันก็ได้
นี่ เลยยังไง มันมันที่เทง่ายบ่ล่ะ
นั่นแหล้ว ก็ที่ให้หน้านี่ล่ะ
มันสิลงได้บ่ล่ะ
พวกนึงไปลงแล้วรถหนึ่งมันว่าหลังปีใหม่บัดนี้มิดซีรี นายนากับพาสมองบ่ได้ลงงานดอก
มันจมบ่ล่ะ
บ่ เพราะว่า เขาหยุดปีใหม่นะว่า
อ๋อ
วันนี้เขาว่าหลังปีใหม่เด้อ พวกสิมาเท พอดีนายนาก็เส้นเลือดในสมองแตก
อ๋อ
วันนี้รถก็พูนรถอยู่ข้างไหนบ่
นี่เอาโมไซค์เดี๋ยวพาเจ้านี่ไปเลย
แต่ว่ามันสิได้ไถปลูกอ้อยปรับพื้นที่นะ
ครับ ครับครับ ไปเอามอไซค์เดี๋ยวผมบอกแม่ยิ่งนี่ไป ไอ้จอย เอ้ยจม ตามมอไซค์นี่ไป เดี๋ยวให้มันเขาดันก่อน เบาๆไม่ต้องไปเนี่ย เดี๋ยว หักมาเลยหักมาเลย เดี๋ยวหลบก่อนพี่น้อง ตามไอ้จอยไปเด้อ ตามไอ้จอยไปนี่ ปากคลองนี่นะ ดินทรายครับ สวยๆเลยครับเอาไปปลูก ต้นไม้หรือว่าปลูกข้าวปลูกของได้นะครับดินแบบนี้ นี่แจ๋วครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะเอาไอ้ดินนู่นโคกขี้เหล็กนู่นไปครับเอาไปใส่หน้าวัด ไม่ให้มันแฉะ สักคนละเที่ยวไป นี่ คล่องดีครับ เจ้ามาไฟนี่ประหยัดน้ำมันด้วย เอารถไถตามไอ้จอยไป
เช่ยจ้ะ
ฮะ
เช่ยจ้ะ
ไหน ไปตามพวกนี้ไปไปดันเนี่ย
เชื่อไปนอน
ฮะ
นอนเชียวแล้ว
รู้อะไรเขาจะให้เอาออกอีก
เอาเอาอีกไปไงได้มันมันลึกนู่นมาเตอรี่แล้วมา
เออหาวิธีเลยเนาะ
เนี่ยครับ
บอกแกถ้าดันก็สองร้อยแปดสิบ ไอ้เจ้าเนี่ยไปเมื่อกี้หน่อยจอยไปไก่ไอ้นี่น่ะไปตามไปดูสิ เนี่ยฟากคลองตรงเนี้ย เอารถไถเกรดไปรอบหนึ่งด้วยเลยทางนั่นน่ะ เป็นภายในครับ เจ้ามักไฟรอย นี่ ฝุ่นมันเยอะ ต้องพยายามเช็ดนะครับนี่ ขับรถต้องรักษาความสะอาดซะหน่อย เพราะว่าถ้าฝุ่นแล้วมัน หายใจยาก จะแสบตาด้วย ต้องพยายามทำความสะอาด รถเราเก่าก็จริงนะครับแต่ว่าดูแลนะครับดูแลในระบบ อันนี้ก็จะเป็นระบบ คีบนะครับใส่ตัวคีบ แต่ว่าเรายังไม่ได้คีบนะครับ ช่วงนี้เอามาวิ่งดินก่อนนะครับ งานดินมันเยอะ ดีนี่ ถือว่ายังไม่ได้หยุด นี่ คริสเออ บอกให้ไปดันดินโน่นนะครับไปไล่มาแล้วเนาะ อันนี้ก็มีรั่วซึมนิดๆหน่อยๆครับนี่นี่ มีรั่วซึมครับสายตัวนี้ น่าจะเป็น เนี่ยตัวนี้ครับมันหยด เนี่ยกบตรงนี้ ต้องรัดใหม่ต้องรัดเพิ่ม มันแคบครับตรงนี้ ไปแล้วเสียคลิป อันนี้มาเก็บงานครับก็น่าจะไม่เยอะอยู่ประมาณเห็นว่านับดูแล้วก็ประมาณร้อยเที่ยว นี่กระจกก็ต้องเช็ดโอ้อาจารย์ เคอะเลย เดี๋ยวเราจะโลกตรงนี้แหละครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ